สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับช่องปอนด์ บ้านยูทูปครับ สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับยังเกาะติดอยู่เรื่อง เยียวยาผู้ได้รับผลกระทบโควิด สิบเก้า โครงการเราชนะครับ รัฐบาลจะเปิดเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เราชนะ ดอท คอม ประมาณช่วงสิ้นเดือนนี้ หรือว่าวันใกล้สิ้นเดือนนี้จะได้ลงทะเบียนครับ รายละเอียดจะมีการนำเรื่องนี้เข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีในวันพรุ่งนี้ สิบเก้า มกราคม หกสิบสี่ รายละเอียดและกติกาต่างๆจะได้ออกมาอย่างแน่ชัดก็หลังประชุมครม.ช่วงบ่ายจะมีการแถลงข่าวโดยรัฐบาล โฆษกรัฐบาลและ กระทรวงการคลังครับ ล่าสุดครับผู้สูงอายุผู้พิการครับได้เงินครับ จะได้เงินเยียวยาคนละ เจ็ดพัน บาทโดยจะได้ สามพันห้าร้อย ในเดือนกุมภาพันธ์ และจะได้ สามพันห้าร้อย ในเดือนมีนาคมครับ ส่วนรายละเอียด ว่าจะต้องลงทะเบียนไหมหรือว่าจะ รอรับเลยเพราะเป็นกลุ่ม ที่มีชื่ออยู่ในฐานข้อมูลอยู่แล้วนะ อย่างเช่นผู้สูงอายุนี่ก็มีชื่ออยู่ในฐานข้อมูลของกระทรวงพม.อยู่แล้วที่ได้รับเงินเบี้ยยังชีพนะครับ ในขณะที่กลุ่มคนพิการก็มีชื่อในฐานข้อมูลอยู่แล้วที่รับเบี้ยความพิการทุกเดือนนะครับที่กระทรวงพม.นะก็เป็นที่สนใจกันว่า ผู้สูงอายุและผู้พิการเนี่ยจำเป็นจะต้อง ไปลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์เว็บไซต์เราชนะหรือเปล่า นะหรือว่าจะรอรับเงินเลย อันนี้รอฟังพรุ่งนี้ครับ สิบเก้า มกราคม หกสี่ เราไม่ ไม่พูดไปก่อนครับแต่ก็มีแหล่งข่าวหลายแหล่งบอก บอกลงข่าวเหมือนกันว่าผู้สูงอายุผู้พิการรอรับเงินเลยไม่ต้องลงทะเบียนว่างั้น เราไปอ่านดูในในโลกโซเชียลซึ่งโลกโซเชียลเนี่ยก็ เชื่อเชื่อได้บางอย่างบางอย่างก็เชื่อไม่ได้ รัฐบาลแถลงเนี่ยเชื่อเลยนะรัฐบาลแถลงต้องพรุ่งนี้ครับ ซึ่ง รัฐบาลแถลง ตกลงจะต้องลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์เราชนะหรือเปล่าหรือไม่ต้องลง นะเราจะนำมาเล่าอีกครั้งหนึ่งในวันที่ สิบเก้า มกราคม หกสี่ ช่วงบ่าย ซึ่งก่อนเราจะเล่าเราก็ต้องไปนั่งฟัง รัฐบาลแถลงก่อนโฆษกรัฐบาลแถลงว่าตกลงจะลงทะเบียนหรือไม่ลงอะไรทำนองนี้ข้อมูลนั้นจะเป็นข้อมูลที่ชัดเจนเราจะเอามาลงลงคลิปให้ท่านผู้ชม ที่ชมช่องนี้ได้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่วันนี้บอกแสดงความดีใจมายัง ผู้พิการและก็ผู้สูงอายุทุกคนทุกท่านนะครับ ได้เยียวยาแน่ครับรัฐบาลเปิดเผยออกมาแล้วว่ากลุ่มนี้ซึ่งถือว่าเป็นกลุ่มเปราะบางได้คนละ เจ็ดพัน บาทแน่นอนครับ สวัสดีครับ